สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องเพนนี่อีกเช่นเคยค่ะทุกคน อ่ะ น้องเพนนี่ เพนนี่ สวัสดีทุกคนหน่อยนะลูก เพนนี่ เพน เพนนี่เอ้ย เพนนี่เอ้ย นะ บ่สนใจเลยค่ะทุกคน สนใจของเล่น เพนนี่ เอา เอา หนูจะหัดแปรงฟันเหรอลูก ฟันเกิดแล้ว เพนนี่ เพนนี่ ลูก โอ้ ย่านลูกตก เอาขากันไว้ก่อน เออ เออ ลูก เอา มื้อนี้คือบ่เบิ่งกล้องวะลูก เป็น ดิงดิงดิง ดิงดิงดิง ทุกคน มื้อนี้เพิ่นดื้อดื้อ ฮะ นั่นนั่นนั่น บ่เอาลูก บ่เอา บ่เอา มันสิตก มันสิตก ตกซะเนาะ ตกซะเนาะ โอ้ ทุกคน ขออภัยเด้อค่ะ คลิปนี้แหม อาจสิตาลายจักหน่อยอะ เอาไปเนี่ยอะ หนูจะเอาอะไรลูก หนูจะเอานมนี่เหรอ เป็น สวัสดีค่ะแล้วลูก สวัสดีค่ะ น้องเพนเน่มาแล้วค่ะ มาอัปเดตคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยเบิ่งกล้อง เพิ่นสิเล่น เฮาก็ถ่ายนี่แหละค่ะ เก็บภาพบรรยากาศเพิ่นไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้อาการเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน เหลือแต่ไอบัดทีนี้ น้ำมูกลดลงหลายแล้วค่ะ บ่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าเหลือแต่ไอ อาการไอยังอยู่เนาะค่ะเนาะ ส่วนแม่ก็ดีขึ้นค่ะทุกคน อาการปวดแข้งปวดขาปวดข้อปวดกล้ามเนื้อดีขึ้นนะคะ เพราะว่ากินยา กินยาแบบยาเพิ่นแรงมากเลยค่ะทุกคน ลำไยแบบ ไอ้กระเพาะขึ้นด้วยค่ะ แสบ แสบท้องได้กลางดึกเลยนะคะ เมื่อคืนที่กินยา เพิ่นเป็นยาแก้ปวดนะคะ ยาแก้ปวด มันรุนแรงนะคะทุกคน มันก็เลยกัดกระเพาะเฮานะคะ เพราะว่าลำไยก็เป็นกระเพาะอยู่แล้วจั่งซี้นะคะทุกคน มาเจอยาพวกนี้นะ มันก็เลยกัดกระเพาะเฮาเนาะ ลำไยก็เทิงกินยากระเพาะ <laughs> มื้อเช้านี้ ให้อ้ายชายไปซื้อให้ โอ้ย ก็มีแต่แนวค่ะทุกคน เป็นโรคนั่นโรคนี้นะ เหลือแต่ไอนี่แหละค่ะ ก็สิไอเอาฮอกไอแฮก ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าฝน เข้าสู่หน้าฝนนั่นน่ะ โรคภัยไข้เจ็บ เป็นหวัด เป็นไข้ เป็นไอ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ของร่างกายคนเฮา นะ เอา เอา เอ้ย เอา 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 <laughs> โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยและกับน้องเพนเน่เนาะค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย